ครับสวัสดีวันที่ 6 เมษายน 2568 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้เราก็มากันรถเร็วขบวนที่ 136 จากต้นทางอุบลราชธานีไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ฉันก็จะพาแกมาดูเขื่อนลำตะคองนะครับผมนะนี่ก็คือเขื่อนลำตะคองนะเป็นเขื่อนดินนะสร้างขึ้นบริเวณช่องเขาเขื่อนลาดและกับช่องเขาฐานเสียดนะครับผมนะการขวางลำตะคองเชียวเลยนะครับผมนะตั้งอยู่ในตำบลของไผ่อำเภอสี่คิ้วจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนนี้มีความสูง 40.3 เมตรยาว 527 เมตรนะกว้าง 10 เมตรมีความยาวตลอดลำน้ำก็ 19 กิโลเมตรนะมีพื้นที่ทั้งหมดก็ 277,000 ไร่สามารถกักน้ำได้นะเก็บกักน้ำได้310 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมนะเขื่อนนี้ก็เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2512 เสร็จก็พ.ศ. 2517 นะบวกลบคูณหารก็ใช้เวลาประมาณ 5 ปีนะครับผมนะก็อยู่ระหว่างสถานีคลองไผ่และสถานีจันทึกนะครับผมนะซึ่งมีสถานีนะคลองขนานจิตตามคลิปเลยเนี่ยนะคลองขนานจิตนะอยู่ที่เขื่อนลำตะคองเลยโดยปกติเมื่อก่อนนี้ที่เขื่อนนะที่เขื่อนลำตะคองนี้สถานีนี้นะครับเป็นสถานีเก่าก็จะมีสุนัขเต็มไปหมดนะครับผมนะเวลาเรามาเนี่ยเราก็จะมีการจอดหลีกกับขบวนต่างๆนะครับผมนะสุนัขก็จะมาเต็มเลยเขาก็จะมีการเอาข้าวอะไรให้เนี่ยคือการคิดถึงอดีตเก่าๆของเราแต่ก่อนนะครับผมนะแต่ตอนนี้สถานีเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขามีการสร้างเป็นทางคู่เขาเปลี่ยนสถานีใหม่นะสุนัขก็ไม่รู้หายไปไหนหมดนะไม่ต้องไปถามพวกก่อสร้างทางก่อสร้างสถานีที่เฮ้ยเอ็งเอาหมากลับบ้านไปเลี้ยงหรือเปล่าวะ <laughs> หรือหลงหม้อตรงหม้อต้มหรือเปล่าไอ้พวกนี้หรือว่าใครเห็นใครพบใครเคยเจอก็บอกมันได้นะกลับมาได้แล้วนะตอนนี้สถานีเขาสร้างเสร็จแล้วนะให้มาเหมือนเดิมนะครับผม ด้านซ้ายก็เป็นเขื่อนลำตะคองนะช่วงนี้น้ำก็ลงเพราะว่าเดือนเมษาน้ำก็ลงกันเนาะก็จะเห็นชาวประมงเนี่ยเขาหาปลาแกดูดีๆนะมีคนหาปลาอยู่นะครับผมนะน้ำลงก็หาปลากันนะพอพื้นที่ราบๆที่มีพื้นที่เขาก็ปลูกพวกข้าวโพดกันนะโอ้โหก็ปรับเปลี่ยนนะคนเรานะก็ปรับเปลี่ยนตามวิถีชีวิตหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนี่โอ้โหเป็นไงสวยสดงดงามนะครับผมนะมองให้มันเกิดความสวยสดงดงามมาล่ามตานะครับผมนะมองให้เห็นสิ่งแปลกๆมองหญ้าก็สวยมองดินก็สวยมองหินก็สวยแกก็จะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีโอ้โหดูสินะครับผมนะมันยาวต้องเท่าไหร่19 กิโลเมตรนะครับนะมีพื้นที่ทั้งหมด 277,000 ไร่นะครับผมนะกระจดกระจำเอาเถอะแต่ท่านไม่จำหรอกนะครับมาปวดหัวนะครับผมนะก็แค่บันทึกแล้วก็มาเอามาฝากนะมาบอกมาฝากพวกแกนี่แหละนะครับผมนะนอกจากเขื่อนลำตะคองน้ำในเขื่อนแล้วฝั่งนู้นก็เป็นถนนมิตรภาพนะที่สำคัญที่สุดแกก็ดูบนฟ้านะครับผมนะเมฆสวยนะตาทัศน์ชอบดูเมฆนะชอบดูเมฆเวลามันเลื่อนเป็นรูปสัตว์ต่างๆเป็นรูปสัตว์เป็นรูปต้นไม้เป็นรูปวัดรูปนกรูปเขารูปอะไรเงี้ยตาทัศน์จะจิตใจเลื่อนลอยๆนะครับผมนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมนะทางไอ้นี่นะครับผมนะรถไฟความเร็วสูงที่มัน สร้างตอม่อนะว่ามันไปถึงไหนแล้วนะตาทัศน์ก็นึกว่ามันจะเสร็จแล้วนะเพราะว่าเห็นก็สร้างกันลืมๆเอาไปมามันยังไม่เสร็จนะครับผมนะมันก็ยังเป็นตอม่ออยู่นะครับผมนะก็ก่อนเมื่อออกจากสถานีคลองอาจารย์จิตก่อนเข้าจันทึกนะครับผมนะก็จะมี ตอม่อเดี๋ยวจะให้ได้รับชมรับดูกันนะครับผมตอนนี้เราก็ดูเขื่อนไปก่อนนะครับหน้านี้หน้าแล้งโอ้มันแล้งนะครับผมนะแต่ไม่ต้องห่วงตาทัศน์ตาทัศน์อยู่ห้องแอร์นะครับผมตาทัศน์อยู่ห้องแอร์ตอนนี้เวร2นะครับผมก็มาใส่ห้องแอร์เขาเพราะว่าบนขบวนรถไม่ไหวตั้งแต่มีรถแอร์นี่ตาทัศน์โอ้โหอยู่ห้องธรรมดาไม่ได้เลยนะโอ้โหอ่อนแอไปนะอ่อนแออยู่ธรรมดาไม่ได้นะโอ้โหเมื่อก่อนไม่รู้ทำไงนะอยู่ได้นะ ทำงานไม่มีร้อนนะนอนห้องเขาเรียกห้องซาวน่าตาทัศน์ชอบแซวว่าห้องซาวน่าก็อยู่ได้ปกติตั้งแต่มีรถแอร์นี่ตาทัศน์อยู่ไม่ได้เลยนะกระสับกระส่ายตายพิการอาหารเป็นพิษไปเลยนี่ก็คือนี่ไงตอม่อรถไฟความเร็วสูงเอานึกว่าจะเสร็จแล้วโอ้โหจน6นะปี68แล้วเนี่ย ไม่เห็นมันเสร็จทีแรกเห็นสร้างอย่างไวเลยลืมๆเลยนะโอ้โหก็สวยนะสวยจริงๆนะยาวไปนู่นเลยนะใครอีกหน่อยใครก็เตรียมเงินเตรียมทองไว้เนอะจะได้มาขึ้นรถไฟความเร็วสูงกันนะก็ขอฝากให้ทุกท่านนะกับเขื่อนลำคลองวันที่6เมษายนกับรถเร็วขบวน136รักเหมือนเดิมนะจ๊ะ